สวัสดีครับผม สวัสดีครับได้หยังกินน้อครับ
ตัวนี้บอกไม่ได้
เป็นหยัง บ่ อันนี้แล้วแล้วเดะ แสดงแล้วแล้วเดะ
มันก็อยู่หลังเวที
อ้าวบ่
มันก็อยู่ในหลัง หลังฮ้าน
อ้าวบ่ บ่ แสดงว่าเราก็บ่ทันกิน เราก็ไปกินหม้องอื่น
แม่น เราจะไปกินหม้องอื่น
โอเคซั้น
ซึ่งเราจะไปกินอยู่โต๊ะพู้น
อืม อะฮะ เสียงคือเป็นแนวนี้
เดี๋ยวนะ
เมื่อวานเล่นบรรยากาศร้อนร้อนครับ
อืม มื้อนี้พัดหนาว
มื้อนี้หนาวหนาว มื้อใดฝนตกก็ฝนตก
เมื่อวาน เมื่อวานเล่นที่ไหนนะ
เมื่อวานนี้เล่นอยู่ในนครสวรรค์ครับ
ประมาณ นครสวรรค์ครับ
อืม
ลาดยาว
จนไม่กล้าเปิดพัดลมอะ
จริงๆก็วกกลับไปผ่านนครสวรรค์อีกแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
มันไม่เขตติดต่ออยู่แล้วนะ
ต้องกลับไปนครสวรรค์อีกครับ
อืม
ไปเล่นที่นครสวรรค์
อืมช่องแคมมันไปขึ้นติดต่อนครสวรรค์บ้านหมี่ลพบุรี
ก็เคยติดใจโมจิ
ติดใจโมจิ
อืม อือ
มากินอยู่ข้างนอกแหล้วเนาะ
อืม
บ่ต้องกินข้างในดอก
อันนี้มันคืออิหยังนี่แนวนี้
น้ำแจ่วอะ
เจลเจลปลาปลาทูแต่แต่คนชอบไงจริงแต่มันจะเผ็ดเลยนะ
อืม
พี่น้องเอ๊ย ช่วงนี้คือสิกินเผ็ดบ่ได้ดอก แต่กี้มักมักอยู่
อืม
คันมันกินจั่งซี้แล้วมันก็บ่อยากอิหยังเดะพี่น้อง
เป็นหยังบัดนี้ อืม
ก่อนอื่นเลยก็คือต้องไปคลินิก
เออ
แม่นบ่ <coughs> เว้าไปแล้วมันก็เป็นจั่งซี้บ่
เอาละครับ ชีวิตหมอลองหมอลำนะครับ แนวกินก็หลายเติบอยู่ครับ
อ่ะหนูผสมอีกคน
นี้นะครับฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ
ปนกันไปหมด
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องฟลุ๊ค
ไม่หั่นอย่างเงี้ยมันจะ
พงศธร ลำเพลิน Official ด้วยกันครับ สวัสดีครับ
ที่นี่ดีตรง